คนในประเทศเอง
อืม อืม
เขาก็มาของเขาไม่จำเป็นต้องมาแบบ
บีสั่งผัดไอ้นี่หน่อย
ช่วงนี้ไงอันนี้มันมาเพราะว่า
อืม
ผัดดอก
มันเหมือนหลังโควิดใหม่ๆไง
ผัดผักรวม
อืมแต่แบบเขาเปิดเพิ่งเปิด
กุ้ง
เขาก็เลยมา
ผัดผัก
ผัดผักรวม
ผัดผักรวมกุ้ง
เออ
ผัดผักรวมกุ้ง
เอานี่เอาดอก ดอกไอ้นี่ดอก
เขามีผักอะไร
ดอกบรอกโคลี่ดอกคะน้าอะไรอะหลายๆอย่างอาจารย์
ผักรวมผักรวมใส่กุ้ง
มีดอกอะไรบ้างลองถามมี
มีผักอะไรบ้างจ๊ะ
มีดอก บรอกโคลี แล้วคะน้าบรอกโคลี่กะหล่ำแครอท
แครอท แครอทกะหล่ำจะเอาหลายๆอย่างอะเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้
ไม่เอาไอ้นั่นนะผักกาดไอ้ดอกอะไรขาวๆอะ
ก็ดอกไอเนี่ยกะหล่ำดอกกะหล่ำ
ดอกกระหลำดอกกระหลำกับดอกบรอกโคลี
ดอกคะน้า ดอกคะน้า
เออ
เขาเรียกดอกคะน้า เอาอย่างเดียวก่อนนะ
เอาอย่างเดียวก่อน
คือมันไม่ใช่อะไรที่รู้ขยะนะ